กองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู ได้ดำเนินการประสานกับส่วนราชการในพื้นที่ เพื่อขอบันทึกภาพตลาดสดที่ใหญ่ที่สุดของเมืองมุกจ้า เพื่อนำมาเผยแพร่ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบถึงวิถีชีวิตของชาวเมืองมุกจ้า อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาสัมพันธ์กับชาวเมืองด้วย รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราจะไปติดตามกันครับ
กองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู เข้าปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพ โดยตั้งฐานปฏิบัติการมั่นคงณเมืองมุกจ้า ประเทศซูดานเรียบร้อยแล้ว ภารกิจการปฏิบัติต่างๆ ก็เริ่มทันที โดยมีพันโทณรงค์สวนแก้ว ผู้บังคับกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู เป็นผู้ควบคุมและรับผิดชอบในการปฏิบัติ การปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพของกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู การปฏิบัติงานด้านยุทธการจะคู่ขนานกับงานด้านกิจการพลเรือน ดังนั้นการพัฒนาสัมพันธ์กับส่วนราชการรวมถึงประชาชนในพื้นที่เป็นการปฏิบัติที่สำคัญ เพราะจะนำไปสู่การได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ตลาดเมืองมุกจ้าเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ต้องเข้าพัฒนาสัมพันธ์กับประชาชน ซึ่งอยู่ห่างจากฐานปฏิบัติการประมาณ ห้า กิโลเมตร แต่การถ่ายทำโทรทัศน์ในตลาดเมืองมุกจ้าเป็นการยากอย่างยิ่ง ด้วยกฎข้อห้ามข้อบังคับของรัฐและประสบการณ์การถูกนำภาพเผยแพร่สู่สังคมโลกในมุมมองที่เป็นลบ แต่ด้วยผลการปฏิบัติงานของกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู ในด้านกิจการพลเรือน โดยมีพันตรีรัชกฤษแดงไทยสงฆ์นายทหารฝ่ายกิจการพลเรือน ร่วมกับทีมข่าวภาคสนาม มีร้อยเอกอรรถวิทย์ประภามณฑลหัวหน้าชุดปฏิบัติการจิตวิทยา และบรรณาธิการทีมข่าวภาคสนาม ได้นำโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อเมืองมุกจ้าด้วยความจริงใจ และแสดงออกถึงความเป็นมิตรที่ดี และด้วยภาพลักษณ์ของคำว่ากองพันทหารไทย จนนำไปสู่ความไว้เนื้อเชื่อใจได้รับอนุญาตให้บันทึกเทปโทรทัศน์ในตลาดเมืองมุกจ้าได้ ก่อนการบันทึกเทปโทรทัศน์ ร้อยเอกวาลิศ อันอิวัฒน์อาลี หัวหน้าหน่วยข่าวกรอง และความมั่นคงเมืองมุกจ้า ได้พาทีมข่าวภาคสนาม และคณะของฝ่ายกิจการพลเรือน ได้เข้าตรวจพื้นที่ และแนะนำรายละเอียดต่างๆของตลาด ซึ่งการปฏิบัติในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย แต่ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจกับผู้คนในเมืองมุกจ้าพอสมควร ที่อยู่ๆก็มีกองกำลังทหารมาบันทึกภาพนิ่ง ในตอนต่อไปเราจะได้ไปชมบรรยากาศวิถีชีวิตของชาวเมืองมุกจ้า ในการจับจ่ายซื้อสินค้า การวางขายสินค้า สภาพทั่วๆไปของตลาด และเป็นสถานที่ที่กำลังพล หาซื้อสินค้าเครื่องใช้ส่วนตัวในทุกวันเสาร์ และบางนายก็วางแผนว่าจะเลือกซื้อสินค้าเป็นของฝาก เมื่อกลับมายังประเทศไทยด้วย สิบเอกบัณฑิตหลวงซุย ถ่ายภาพ จ่าสิบเอกคทา มาอุดม รายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้า เมืองมุกจ้า ประเทศซูดาน